ยินดีต้อนรับท่านผู้นำ
ยินดีต้อนรับท่านผู้นำ
ที่รัก ชุดข้าสวยหรือเปล่า
เจ้าเอาช็อกโกแลตที่ข้าชอบที่สุดมาหรือเปล่า
ข้าแค่อยากอยู่กับท่านตลอดไป ท่านผู้นำ
ที่รัก ข้าร้องเพลงสรรเสริญวีรบุรุษเพื่อท่านทุกวันเลย
อืม สิบหกบวกสิบสี่เท่ากับ เอ่อ เฮ้ย ท่านผู้นำ อย่าหัวเราะเยาะข้าสิ
ข้ารอคอยมาตลอดสิบปี เพียงเพื่อพบกับท่านอีกครั้ง
ที่รัก ข้าเพิ่งเขียนคิ้วเสร็จ ที่รักว่าคิ้วของข้าสวยไหม
ข้าอยากไปยังวิหารศักดิ์สิทธิ์กับเจ้า เพื่อพิสูจน์รักที่ข้ามีต่อเจ้า
ที่รัก ท่านลืมข้าไปแล้วใช่ไหม
ที่รัก ในที่สุดท่านก็มา
เวทมนต์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกก็คือความรัก
ที่รัก วันนี้อยากฟังเรื่องอะไรคะ อยากลิ้มรสของน้ำแข็งกับไฟพร้อมกันไหม ที่รัก
รูปร่างของข้ากับผู้หญิงคนอื่นของใครดีกว่ากันคะ ที่รัก
ท่านผู้นำอย่าโหมงานหนักมากนักสิ มาข้าจะนวดให้นะ
หูของข้าประสาทไวสุดอยู่แล้ว ท่านก็รู้ดีนี่นา
ดึกมากแล้ว พักผ่อนเถอะนะ ที่รัก
บางทีข้าอาจแบ่งเบาภาระให้กับท่านได้บ้างนะ ท่านผู้นำ งานเลี้ยงค่ำวันพรุ่งนี้ข้าสวมชุดนี้เป็นไงที่รัก
โปรดยกโทษให้กับความเอาแต่ใจของข้า ข้าแค่ไม่อยากให้เจ้ายุ่งตลอดเวลา ที่รัก ข้าอยากให้ท่านมาเล่นกับข้า ข้าไม่สน มาเล่นกับข้านะ
กลางวันเจ้าคือท่านผู้นำของข้า ส่วนกลางคืนข้าจะเป็นราชินีของเจ้า
ที่รักดูสิ ดอกไม้ที่ข้าเก็บมาวันนี้ สวยไหม